สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมครับ วิธีการกินนมต้องเขย่าเต้านะลูก ดูดอย่างเดียวไม่พอ ดึงด้วยมึงอะ ทะลึ่งตึงตังนะมึงอะ ไอ้แดงน้อย แม่แดงใหญ่ <coughs> ความรักของแม่สู่ลูก นมจากเต้า ชีวิตดีๆ เลี้ยงวัวนะครับ วันๆ วันหยุดของเรา โอ้ งัวกินนมครับพี่น้อง บ่มีเวียกเฮ็ดมื้อนี้ เอาเขย่าพร้อม ไปอิจฉางัวเด้อ ผู้ใดก็ได้ เห็นงัวกินนมแล้วไปใส่เมียบ่ได้นะมื้อแลง <laughs> เอา ดูดเข้าไปมึง ดูดเข้าไป ใหญ่ไวๆ ลูกเจ้าแดงน้อยครับ วัวพ่อตา ตอนนี้วัวไม่เป็นราคา เลี้ยงไว้ก่อน อยู่ทุ่งชมวิว เลี้ยงวัววนไปนะครับ นี่คือสวนของคุณตา บ่อปลาของเราครับ ต่อไปอนาคตเลี้ยงปลาหมอคางดำ นิลดัวครับ เลี้ยงวัวครับ เจ้าของวัวมาแล้วนู่นน่ะ มาแล้วเจ้าของวัว คุณตามาแล้ว ลูกเขยมาเลี้ยงวัว รับค่าจ้างครับวันนี้ ขายทั้งข้าว เลี้ยงทั้งวัวขาย สุดๆ แล้ว นี่นะครับ วันวันหนึ่งวันหยุด วันว่าง เลี้ยงวัว เมือกหมดแล้วบักหำเอ้ย ชีวิตวันวันครับ มีหอให้ดูด้วยครับ หอวัว <laughs> เอาละพี่น้อง เลี้ยงงัวซอยกันวันหยุด ไปว่างมาเลี้ยงงัวซอยครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย